นายใหญ่ภาค ห้า เดินหน้านโยบายเข้มข้น ด้านการป้องกันปราบอาชญากรรมในด้านต่างๆ ปักหมุดหยุดขบวนการลักลอบค้ายาบ้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเฉียบพลัน นายตำรวจหัวใจประชาชน พลตำรวจโทกิตธาพล ยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธร ภาค ห้า ขับเคลื่อนการปราบปรามอย่างเข้มข้น ด้านการป้องกันปราบอาชญากรรม ในด้านต่างๆ สร้างความอบอุ่นให้กับประชาชน สั่งเดินชนขบวนการค้ายาเสพติดแก๊งมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์ โดยสั่งการตำรวจทุกพื้นที่ปฏิบัติการภารกิจอย่างเข้มข้น ตามนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนปราบปรามอย่างจริงจัง เพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชน ผู้การนายตำรวจใหญ่วิสัยทัศน์กว้างไกลพลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ รับนโยบายนายใหญ่ภาค ห้า ขับเคลื่อนเต็มพิกัด ด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตาต่อตาฟันต่อฟัน ทุ่มกำลังเกาะติดทุกพื้นที่อย่างจริงจังมีการบูรณาการกำลังสามฝ่ายปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยเฉพาะบริเวณชายแดนด่าน ตรวจจำนวน เก้า ด่านและตามช่องทางธรรมชาติ เส้นทางคมนาคม ในพื้นที่ที่ติดกับชายแดนรวมไปถึงมาตรการเชิงรุก ในการสนองงานตามนโยบายรัฐบาลในการปราบปรามยาเสพติด เพื่อตัดวงจรสิ้นซากตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ ตั้งแต่ผู้ค้าผู้เสพผู้สมคบ และผู้สนับสนุนบูรณาการอย่างเต็มกำลังตามนโยบายผู้บังคับบัญชาอย่างเข้มข้น ตำรวจลงขอดพัฒนาโครงการปรับปรุงและซ่อมแซมระบบน้ำประปา และถังน้ำบรรจุขนาดบรรจุ หนึ่งหมื่น ลิตร เพื่อการสาธารณูปโภคอุปโภคแก่ข้าราชการตำรวจในสังกัด และเพื่อการเกษตรเพาะปลูกพืชผักตามโครงการตำรวจพันธุ์ดีสภ.ลงขอดอำเภอพร้าวตำรวจภูธรเชียงใหม่ โดยการอนุมัติงบประมาณจากตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ อำนวยการโดยพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ โดยการประสานงานของพันตำรวจเอกสุภชัยจันทราผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรลงขอด โดยเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองห้าหกเจ็ด บริษัทรับเหมาได้ดำเนินการตามโครงการปรับปรุงและซ่อมแซมระบบน้ำประปาและถังน้ำขนาดบรรจุ หนึ่งหมื่น ลิตร ขั้นตอนทดลองเปิดใช้น้ำประปาและทาสีบริเวณโครงสร้างบรรจุถังน้ำ ตำรวจพันดีสถานีตำรวจภูธรลงขอดอำเภอพร้าวตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ตำรวจ สถานีตำรวจภูธร หางดงเชียงใหม่อำนวยความสะดวกการจราจรให้กับคณะครูผู้ปกครองและนักเรียน วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น โดยการอำนวยการของพันตำรวจเอก วิกวินเสริมศรีธนชัยผู้กำกับสภ.หางดงพันตำรวจโท ณัฐวัฒน์บุญมารองผู้กำกับปราบปรามพันตำรวจโททสุทัศน์กิติวรยศสารวัตรจราจรมอบหมายให้ร้อยตำรวจโทสนิทสิทธิ์นนทรัตน์รองสารวัตรจราจรสภ.หางดงเวรจราจรอำนวยความสะดวกการจราจรให้กับคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียน หางดงรัฐราชขณะการปฏิบัติหน้าที่มีฝนตกปริมาณรถเยอะการจราจรยังคล่องตัวเหตุการณ์ปกติ สุภาพบุรุษจราจรดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนคนเดินถนน